เมื่อหลายสิบปีมาแล้ว ได้มีสองผัวเมียชาวเขมรคู่หนึ่ง วัย30กว่าๆข้ามเข้ามาเป็นลูกจ้างประจำอยู่ในไร่ ให้กับกำนันในพื้นที่ในเขตอำเภอภูสิงห์ โดยในไร่ของกำนันนั้นมีพื้นที่200กว่าไร่ยาวไปจรดติดชายเขา ทั้งพื้นที่ที่ปล่อยว่างเปล่ารกร้าง และบางส่วนจะปลูกไม้ยืนต้นและพืชไร่เอาไว้ ที่จ้างสองผัวเมียเอาไว้ก็เพื่อจะให้เฝ้าต้นไม้และพืชไร่ที่ปลูกเอาไว้นั่นเอง เพราะว่าตนเองนั้นไม่ค่อยจะมีเวลาเข้ามาดูแลมากนัก ก็เลยมักจะมีขโมยเข้ามาลักลอบตัดเอาไม้แล้วก็เอาพืชไร่ออกไปเป็นประจำ รวมกระทั่งสระใหญ่ที่ปล่อยปลาทิ้งไว้มากมาย ก็ไม่ค่อยจะหลงเหลือเอาไว้ให้ได้กินสักเท่าไหร่ โดยที่ในไร่นั้นมีบ้านสวนหลังใหญ่อยู่หลังหนึ่ง น้ำท่าก็มีให้ใช้ได้สะดวกสำหรับสองผัวเมีย สมัยก่อนยังไม่มีไฟ จะใช้ก็เพียงแค่ตะเกียงเจ้าพายุเท่านั้น ที่กำนันได้หาอุปกรณ์และน้ำมันแก๊ส ทิ้งเอาไว้ให้ใช้อย่างเพียงพอ อาหารการกินก็จะมีเป็ดไก่ที่เอามาปล่อยทิ้งไว้ให้ทั้งคู่นั้นเลี้ยง เอาไว้ทำกินทั้งเนื้อและไข่ จนแพร่ขยายออกไปเป็นฝูงใหญ่ๆ ปลาในสระก็มีให้จับกินได้ไม่มีวันหมดสำหรับสองคน หากว่าไม่ขนเอาออกไปขาย แต่ก็เป็นที่ไว้ใจได้ทั้งสองคน เพราะว่าเป็นคนซื่อสัตย์มาก จึงได้จ้างให้อยู่ประจำในไร่มามากกว่า10 ปี ก่อนที่ทั้งคู่จะได้ขอตัวกลับไปอยู่บ้านอย่างถาวร ช่วงระยะเวลาที่อยู่ในไร่ของกำนันนั้น ใหม่ๆก็ยังมักจะมีพวกที่เข้ามาลักลอบตัดเอาไม้ไปบ้าง ลักเอาพืชไร่ที่ปลูกเอาไว้บ้างเหมือนก่อนหน้านั้น แต่สระปลาใหญ่ที่อยู่ใกล้บ้านสวน เมื่อเห็นว่ามีคนเข้ามาเฝ้า เลยไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้ เพราะว่ามีหมาที่สองผัวเมียนั้นเลี้ยงเอาไว้ คอยไล่เห่าไล่กัดอยู่จนกระทั่งหนีกระเจิงมาแล้วหลายครั้ง ไม่รู้ว่าหมาอะไรดุยังกับเสือ พื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลก็มีบ้างที่ดูแลไม่ทั่วถึง ยิ่งช่วงเวลากลางค่ำกลางคืน ยิ่งสะดวกต่อพวกหัวขโมยพวกนั้นมาก แม้จะรู้บ้างว่ามีสองผัวเมียมาเฝ้าอยู่ในไร่ แต่ก็ไม่ได้หวั่นเกรงอะไรเลย เคยมายังไงก็จะมาอย่างนั้น หมาที่สองผัวเมียเลี้ยงเอาไว้ ก็ยิ่งทำหน้าที่หนักเข้าไปอีก มันจะเดินไปทั่วแม้ว่าจะไม่ไกลมากนัก แต่ก็จะใช้สัมผัสที่มีอยู่อย่างละเอียดอ่อน คอยดักฟังเสียงที่ผิดปกติ เมื่อได้ยินเสียงก็จะวิ่งเข้าไปหาผู้ที่บุกรุกเข้ามา จนต้องหนีคมเขี้ยวเอาตัวรอดกันไปทุกครั้ง แต่ไม่กี่เดือนผ่านมา มันก็ถูกพวกหัวขโมยพวกนั้นรุมทุบเอาจนตาย แล้วก็ทิ้งร่างไว้ในไร่นั่นเอง กว่าที่สองผัวเมียจะตามไปพบเขา ก็จนได้มีกลิ่นเน่าเหม็นไปแล้วนั่นแหละ เมื่อไม่มีหมาคอยไล่เห่าไล่กัด ก็ยิ่งทำให้พวกหัวขโมยพวกนั้นได้ใจหนักเข้าไปอีก ลำพังแค่สองผัวเมีย หากว่าเข้ามาเจอกันจะๆก็คงไม่สามารถที่จะทำอะไรพวกมันได้แน่ แต่ถ้าคิดเอาเข้าจริงๆ พื้นที่นั้นไม่ใช่เล็กๆที่จะพบกันได้ง่ายๆ และคนพวกนั้นมักจะเข้ามาในช่วงกลางคืนที่ยากต่อการมองเห็น แม้ว่าจะใช้แสงไฟยิ่งยากเข้าไปใหญ่ แต่สิ่งที่หัวขโมยพวกนั้นมันคิดผิดถนัด วันหนึ่ง ในขณะที่พวกมันพากันเข้ามาตัดต้นไม้ใหญ่ ที่อยู่ทางท้ายไร่ติดกับชายเขานั่น แถบนั้นจะสะดวกต่อการเคลื่อนย้ายเอาไม้ออกไป โดยไม่เป็นที่สังเกตอะไรมากนัก และจะเป็นจุดที่มักจะมีการลักลอบตัดไม้อยู่บ่อยๆ ทั้งในเขตพื้นที่ของกำนันและก็เขตของป่าไม้ ที่ยังมีไม้ใหญ่ๆหลงเหลืออยู่จำนวนมาก ระหว่างที่สองคนกำลังชักใบเลื่อย และอีกสามคนกำลังนั่งรอเปลี่ยนและนั่งพักกันอยู่ใกล้ๆนั้น หูก็เกิดได้ยินเสียงฝีเท้าย่ำใบไม้แห้งใกล้เข้ามา แต่ก็ไม่ได้ทำให้คนพวกนั้นสนใจอะไรมากนัก แม้ว่าจะมีใครเข้ามาพบเข้าก็ตาม กะว่าหากเข้ามาวุ่นวายเดี๋ยวได้ไล่ฟันไส้เข็ด แล้วก็เป็นอย่างที่พวกนั้นคิดไว้จริงๆ ชาวเขมรคนที่เป็นผัว เดินเข้ามาดื้อๆ แล้วก็ร้องบอกเสียงดังฟังชัดไปหนึ่งครั้งก่อนว่า ออกไปซะ คนพวกนั้นหันมามอง แต่ว่าทำท่าไม่ค่อยจะสนใจ ชายชาวเขมรก็เลยร้องบอกเหมือนกับตวาดออกไปอีกครั้ง ออกไปให้พ้น เท่านั้นแหละ สองคนที่นั่งอยู่ก็คว้าเอามีดพระลุกพรวดพราด วิ่งพุ่งเข้าใส่ชายเขมรนั่นทันทีในระยะที่ไม่ถึง3 วา แต่ว่ามันก็ยังช้ากว่าร่างของชายชาวเขมร ที่พุ่งสวนประทะเข้ามาจนหงายหลังผึ่งไปคนหนึ่ง จนถึงกับจุกนอนขดตัวงออยู่ตรงนั้นเอง อีกสองคนนั้นถลาเลยออกไป หันมาได้ก็แสดงสีหน้าฉุนเฉียวสุดกำลัง พุ่งกลับเข้ามาจะใส่อีกครั้ง แต่ว่าร่างที่พวกมันพุ่งกลับมาหานั้น มันกลับกลายเป็นเสือลายพาดก่อนไปแล้ว และมันถึงกับตกใจหน้าถอดสี แต่ก็ถลำเข้ามาจนถูกเสือนั่นตบกระเด็นออกไปทั้งคู่ เพียงแค่นั้นก็มีเสียงร้องลั่นโดยความตกใจ พากันวิ่งหนีหายเตลิดเข้าไปในความมืด ทิ้งมีดทิ้งเลื่อยไว้ที่นั่นเอง ไม่มีข่าวหรือเรื่องเล่าใดๆเกิดขึ้นในหมู่บ้านแถบใกล้ๆนั้น เพราะว่าคนพวกนั้นมันเป็นหัวขโมย ที่รอดตายมาได้นั่นก็นับว่าบุญโขมากแล้ว แต่จะมีบอกกระซิบกันในกลุ่มเล็กๆเท่านั้น ที่พวกมันรู้จักกันดี แต่กลับไม่มีใครเชื่อคำพูดของคนพวกนั้น ที่ไปพบคนได้กลายเป็นเสือเข้า เพียงแค่คิดว่าคนพวกนั้นแกล้งพูดดักคนอื่นเสียมากกว่า ต่อมาก็มีเสียงล่ำลือกันในกลุ่มของคนพวกที่เข้าไปตัดเอาพืชไร่ ว่ามีการเจอเสือเช่นเดียวกัน และเรื่องก็เหมือนเหมือนกันก็คือคนนั้นกลายเป็นเสือ ก็ยิ่งสร้างความขบขันให้กับทั้งสองกลุ่มที่พากันเข้าไปและไม่เชื่อ เพราะคิดกันว่าถ้าจะแต่งเรื่องก็น่าจะแต่งเรื่องใหม่ๆไม่ให้ซ้ำกันหน่อย แต่ดันมาพูดเป็นตุเป็นตาอยู่เรื่องเดียวกันอยู่ได้ คนที่เจอเข้าไปแล้วก็จะทำท่านิ่งๆ ส่วนพวกที่ไม่เชื่อก็สลับสับเปลี่ยนกันเข้าไปขโมยข้าวของเหมือนตามปกตินิสัย จนอีก3 วันต่อมา ก็เหมือนกับว่านัดหมายกันไว้ ทั้งพวกที่ถนัดในการตัดไม้ และพวกที่ชอบขโมยเอาพืชไร่เพราะว่าขายได้ง่ายกว่า ต่างก็พากันเข้าไปในไร่ของกำนันถึง3 กลุ่มด้วยกัน แต่เหตุการณ์ครั้งนั้น มีคนแอบเข้าไปที่บ้านสวน2 คน เพื่อจะเข้าไปทำร้ายสองผัวเมียเขมรนั่น แต่กลับต้องพากันวิ่งหนีตายสุดชีวิต เสียงร้องลั่นป่าไปหมด แต่ก็หนีรอดไปได้ แต่บางพวกที่ได้ยินเสียง ก็ยังคงทำธุระที่ตนเองนั้นต้องการอยู่อย่างไม่สนใจ จนเกิดมีเหตุสยดสยองกันขึ้น ทั้ง3 กลุ่มที่พากันเข้าไป ในเวลาที่ไล่เลี่ยกัน ชายชาวเขมรไปปรากฏตัวและบอกเตือนไปเหมือนทุกๆครั้ง แต่กลับจะถูกคนพวกนั้นวิ่งกรูกันเข้าทำร้ายโดยมีดพระ สุดท้ายแล้วก็ถูกเสือสมิงในคราบของชายชาวเขมร กัดขย่ำตายไปกลุ่มละคนอย่างโหดเหี้ยม แต่ไม่มีร่างไหนถูกกัดกินเนื้อหนังแม้แต่ร่างเดียว พวกที่รอดตายก็ร้องลั่นวิ่งหนีกลับกันไปหมด จนวันรุ่งขึ้นก็มีการแจ้งให้กำนันทราบโดยชาวบ้านพวกนั้น แต่ก็ไม่มีใครรับว่าพากันเข้าไปทำอะไร แต่กำนันแกพอจะรู้อยู่บ้าง สุดท้ายแล้วก็เลยปล่อยให้นำศพของคนทั้งสามออกไปได้ และได้ให้เงินไปช่วยงานศพด้วยทุกคน เพราะคิดว่าเสือคงจะหลุดออกมาจากป่าด้านบนเขา เข้ามาหากินในไร่และเจอกับคนพวกนี้เข้า ก็เลยกลายเป็นสภาพอย่างที่เห็น ไม่มีใครพูดถึงชายชาวเขมรกับเมีย แม้แต่ตาก็ยังไม่กล้าจะสบ จนต่อมาอีกหลายปีที่สองผัวเมียอยู่ในไร่ ผลผลิตก็ไม่เคยถูกใครเข้ามาบุกรุกหรือว่าขโมยอีก ไม้ยืนต้นเจริญงอกงามจนดูไม่ออกว่าตรงไหนเป็นเขตป่าเขตของกำนัน เป็ดไก่ที่ปล่อยไว้ให้เลี้ยง รวมกระทั่งปูปลาก็ทำรายได้เพิ่มเข้าไปอีก ทั้งสองนั้นก็ยังได้ส่วนแบ่งทุกๆครั้งที่ขายของได้ เพราะกำนันแกดูแลไม่ต่างกับเป็นพี่เป็นน้องกัน อยากให้ทั้งสองนั้นอยู่เสียที่นี่เลย แต่เมื่อถึงเวลาหนึ่งก็ถึงช่วงเวลาที่ต้องจากกันในที่สุด นอกจากเงินทองที่เก็บไว้แบบไม่เคยได้ใช้จ่าย ก็ยังได้ทุนจากกำนันไปอีกก้อนหนึ่งในการสร้างตัว เมื่อกลับไปอยู่ที่บ้านเมืองของตน นับว่าอาจจะเกิดจากบุญวาสนาที่เคยทำร่วมกันมาอยู่คราวหนึ่ง จึงได้มาพบเจอกันและรู้จักกันเข้าในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่นานกว่า 10 ปีเลยทีเดียว แต่หลังจากนั้นในไร่ของกำนันก็ได้แบ่งสรรปันส่วนกันออกไปหลายแปลง ให้กับลูกๆหลานๆได้ทำกิน จนไม่มีการลักขโมยกันเกิดขึ้นมาอีก